Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะรบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่แอร์นะครับชลทิศบุษบงครับ เป็นเจ้าของร้านบอร์ดเกมโอน้อยออกบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ
พี่เปิดร้านบอร์ดเกมมานานแค่ไหนแล้วคะ
เอ่อตอนนี้เป็นปีที่เก้าแล้วครับ
พี่มีจุดเริ่มต้นยังไงบ้างเหรอคะ
ตอนแรกก็เคยไปซื้อบอร์ดเกมมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบบอร์ดเกมมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจนมีจำนวนนึงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองเปิดร้านดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนแรกที่เปิดมันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างใหม่อยู่ในสมัยนั้นแต่ก็ดีที่ก็มีเด็กๆที่ให้ความสนใจมาเล่นที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่มาได้จนเก้าปีอะครับ
อ่าพี่มีแรงบันดาลใจไหมคะบอกว่าเปิดร้านหรือว่าเกี่ยวกับชีวิต
ถ้าถ้าเกี่ยวกับการเปิดร้านเกมนะครับก็คือ พอเราได้เล่นกับเพื่อนๆในกลุ่มของเราเองเนี่ยเราเห็นแบบว่าทุกคนมีความสุขดีอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออเราเอาจุดนี้มาเป็นจุดขายของที่ร้านดีกว่าก็คือเปิดร้านบอร์ดเกมเพื่อให้เด็กๆเขาได้มารวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าใช้เวลากับมือถือให้น้อยลงมาเจอหน้ากันให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เขามาแล้วเขาสนุกสนานกันเราก็จะรู้สึกเออเราก็รู้สึกดีอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข
ตอนที่พี่เปิดร้านบอร์ดเกมพี่ได้สังเกตไหมคะว่าปกติเขาจะเล่นเกมอะไรกันแบบว่าเป็นหลัก
เอาจริงๆตอนแรกอะครับเรายังไม่รู้ว่าเด็กๆเขาชอบแบบไหน แต่พอเปิดร้านไปสักพักเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเด็กเด็กที่มาเล่นน่ะเขาชอบเกมแนวประมาณไหนแล้วเราก็จะเหมือนเหมือนจับทางได้นะครับเราก็จะหาเกมในแนวนั้นมาให้เด็กๆเล่นอย่างอย่างเด็กเขาชอบเกมแนวปาร์ตี้อย่างเงี้ยครับตัวเราเองอ่ะอาจจะไม่ได้ชอบเกมแนวปาร์ตี้อาจจะชอบเกมที่แบบต้องคิดวางแผนต้องเก็บแต้มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรกๆเกมที่ร้านมันก็เลยจะเป็นแนวที่ตัวเองชอบ แต่พอเล่นเล่นเอ่อเปิดร้านไปสักพักหนึ่งพอเด็กเขาเริ่มมาปุ๊บเขาเริ่มถามหาเกมที่เราอาจจะไม่เคยสนใจนะครับแต่พอเราหาเกมมาให้น้องๆเขาเล่นได้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมีเด็กหลายๆกลุ่มที่เขาอยากเล่นเกมประมาณนี้
ๆอืม
ตอนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มจับทางได้ว่าเราควรจะหาเกมแนวไหนมาเพื่อมา support ให้กับทางลูกค้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเลยเป็นการแยกกันระหว่างสิ่งที่เราชอบเกมที่เราชอบกับเกมที่ลูกค้าชอบมันอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่แต่นั่นก็ไม่เป็นไรแต่นั่นมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจับตลาดได้ว่าอ่ะเด็กเขาชอบแนวนี้เราก็หาแนวนี้มา support เขาอะไรเงี้ยครับ
พอจะมีตัวอย่างสักเกมหนึ่งไหมคะว่าแบบเป็นที่นิยมเลยในในหมู่เด็กๆด้วยกัน
อ่าครับก็หลักถ้าถ้าเป็นสมัยเปิดร้านแรกๆมันก็จะมีเป็นพวกอวารอนเป็นพวกเกมคูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีเกมแปลไทยที่ชื่อเกมโค่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นช่วงยุคหลังๆมันก็จะมีคำต้องห้ามอ่ามี Insider อะไรเงี้ยครับมี Muffin Time ที่แบบเด็กชอบเล่นอะไรเงี้ยครับ
ในมุมมองของพี่แอนเนี่ยแรงบันดาลใจคืออะไรคะ
ในมุมมองของพี่แรงบันดาลใจมันคือสิ่งที่ทำให้เราไปสู่เป้าหมายอย่างแรกคือถ้าเกิดเรามีเป้าหมายแล้วเรามีแรงบันดาลใจพี่คิดว่าแรงบันดาลใจอ่ะมันจะพาให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราอยากจะไป
แรงบันดาลใจในชีวิตที่สำคัญสำหรับพี่แอร์เนี่ยแบบว่าเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความคิดกับตัวเอง อ่าพอเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตเราหาเป้าหมายได้แล้วว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับแล้วเราพยายามหาแรงบันดาลใจเพื่อจะไปหาจุดนั้นนะครับเราก็รู้สึกว่าไอ้แรงบันดาลใจที่เรามีเนี่ยเหมือนแนวคิดพุทธศาสนาหน่อยครับ ก็คือทำความดี ละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นตอนนี้พี่รู้สึกว่าเท่านี้พี่พอละสำหรับที่จะไปถึงจุดหมายตรงนั้นนะครับเพราะว่า การที่เปิดร้าน อ่าเราก็เห็นแบบทุกคนมีความสุขอันนี้เราโอเคนะครับการทำความดีตอนนี้เราก็พยายามทำของเราเองอยู่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่เราก็จะพยายามนะครับการไม่ทำความชั่วก็พยายามเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่ะทำทุกวันของเราให้มีความสุขเพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราคิดไว้ของเราเองนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับพี่
ให้เล่าช่วงเวลาที่แบบว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเปลี่ยนมุมมองชีวิตแบบว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจณปัจจุบันนี้ก็ได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงเป้าหมายที่พี่ตั้งไว้แล้วนะครับแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้พี่รู้สึกว่าแรงบันดาลใจที่ เปลี่ยนมุมมองของพี่ถ้าเอาเป็นเรื่องส่วนตัวที่บ้านพี่เลี้ยงหมาไว้ค่อนข้างเยอะตอนแรกพี่เลี้ยงก็ไม่มีอะไรแต่พอเริ่มมันอายุเยอะเริ่มจากเราไปทีละตัวทีละตัวแรกๆเราเราเราเสียใจนะว่าแบบเฮ้ย หมาหมาที่เราเลี้ยงมามันมันไม่อยู่แล้วหลังๆมาเรารู้สึกแล้วเราแกร่งขึ้นเรารู้สึกว่าเข้าใจชีวิตว่าหมายังตายคนเราเดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวเราก็ต้องตายอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวนะก็คือทุกวันนี้เราทำตัวเองให้มันมีความสุขไปทุกวันมันน่าจะดีที่สุดแล้วความสุขแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนความสุขของพี่ก็ทำของพี่ทุกวันให้มันมีความสุขพี่โอเคแล้วเมื่อก่อนพี่เคยทำงานที่กรุงเทพพี่ก็จะมีแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งเพราะตอนนั้นเป้าหมายชีวิตพี่มันอีกอย่างหนึ่งไปเลยแต่พอพี่ไม่ได้ทำงานที่กรุงเทพกลับมาที่บ้านทำงานที่บ้านแรงบันดาลใจพี่มันก็จะพาพี่ไปหาเป้าหมายอันใหม่ของพี่แล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่มีเป้าหมายอันนั้นแล้วจากการที่พี่เลี้ยงมาหมาที่บ้านมาแล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ยยังไงคนเรามันต้องตายนั่นทำให้เปลี่ยนความคิดของพี่ว่าเอ้ยเรามาทำทุกวันให้มันมีความสุขเราอย่าไปคิดอะไรที่มันแบบเกินตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนตอนที่เราเคยทำงานเราอยู่เมืองหลวงอ่ะเรารู้สึกว่าเป้าหมายมันอีกอย่างหนึ่งทุกคนแข่งขันกันซึ่งเรารู้สึกว่าเราเคยคิดว่าเรามีแรงบันดาลใจเพื่อไปทำตรงนั้นแต่พอเราทำไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่านั่นไม่ใช่เราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เรากลับบ้านดีกว่าพอกลับมาปุ๊บแล้วเราก็ได้เลี้ยงหมาที่บ้านก็กลับมาเรื่องหมานั่นแหละครับว่ายังไงชีวิตมันก็แค่นี้เราก็เลยไม่ได้มีความคาดหวังกับชีวิตมากแล้วเราก็ทำตัวให้มันมีความสุขในทุกวันไปเรื่อยๆของเราแบบนี้พี่รู้สึกว่าเนี่ยคือความสุขของพี่และนั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าแรงบันดาลใจที่กระทบกับชีวิตพี่มันคือเรื่องนี้
มีช่วงเวลาชีวิตไหนไหมคะที่แบบว่าอยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆ
พูดจริงๆก็ช่วงเวลาตอนนี้ครับเรารู้สึกว่าเนี่ยเรามีความสุขแล้วเรา
คือที่เปิดร้านบอร์ดเกมก็คือตอนนี้ก็คือมีความสุขดีแล้ว
ใช่ ใช่ แบบว่า มันมีมันมีความสุขในระดับใครให้เปิดเพิ่มก็ไม่เปิดนะอยากอยู่แค่เนี้ย ไม่ได้อยากแบบว่าต้องมีเยอะๆต้องมี
ไม่ได้อยากขยายสาขา
ไม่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 ก็คือเราอยู่อย่างเงี้ยเราเห็นเด็กๆเห็นอะไรเงี้ยเราเราโอเคกับตรงนี้แล้วครับเรารู้สึกว่าเราเหมาะกับการทำงานลักษณะนี้มากกว่าถูกต้องถูกต้อง
อ่ะดูแลแค่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรออ่า มีอะไรที่ทำให้แบบว่าเอาเอาหน้าตอนนี้แล้วกันที่แบบว่าเปิดร้านบอร์ดเกมเนี่ยมีอะไรที่ทำให้คิดรู้สึกว่าชีวิตมีสีสันขึ้นมา
การรับลูกค้านี่แหละเป็นสีสันอย่างหนึ่งต้องเรียนอย่างหนึ่งการเปิดร้านบอร์ดเกมแล้วมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาสิ่งที่ต้องเจอก็คือมันจะมีการเรียนจบไปต่างจังหวัดเราก็จะต้องหาลูกค้าใหม่มาการได้รู้จักกับลูกค้าหลายๆแบบหลายๆกลุ่มก็ทำให้เรารู้สึกว่าร้านมันมีสีสันแหละแล้วการที่เราอยู่แบบนี้เราคุมเองเราจะรู้จักกับน้องๆเหมือนกับสนิทกันกับเด็กๆอะไรเงี้ยครับไปเจอกันข้างนอกไปเจอกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า feel เนี้ยเราชอบเราเราชอบแบบว่าไปข้างนอกเจอเด็กๆทักอะไรเงี้ยเราก็เออโอเคเรารู้จักกันเราอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงสีสันของชีวิตที่เป็นคนมีครอบครัวการที่ได้พาครอบครัวไปเที่ยวพี่ก็รู้สึกว่านั่นก็คือสีสันของชีวิตเหมือนกันเมื่อก่อนเราจะไม่ได้คิดอะไรตรงนี้เราก็ทำงานทำงานทำงานของเราไปแต่พอเราลองแบบแบ่งเวลาเราเริ่มจัดการเวลาของเราได้เราแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้เราไปเที่ยวกันไหมแล้วเราได้ไปเที่ยวตรงนั้นจริงๆไอ้ช่วงเวลาที่ไปเที่ยวกันอ่ะพี่รู้สึกว่าครอบครัวพี่มีความสุขมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจะแบบทำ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 ไปอย่างเดียวทำจนบางทีรู้สึกว่าเราไม่ได้นึกถึงคนรอบข้างเท่าไหร่แต่พอเราได้พาเขาไปเรารู้สึกว่าเอ้ยทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขเราก็รู้สึกว่าเออนี่มันก็คือสีสันของชีวิตอย่างหนึ่งจากนั้นมาเราก็เลยพยายามหาเวลาที่จะพาเขาไปนะครับ
ถ้าจะบอกสิ่งที่ทำให้วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
อย่างที่เรียนนะครับว่าเราพยายามทำให้ทุกวันมันมีความสุขเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นรอบตัวถ้าเราไม่ใส่ใจมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เราก็มีความสุขของเราไปได้เรื่อยๆมันเหมือนกับว่าพอประสบการณ์มันจะสอนเราเองว่าเราไม่ต้องไปอะไรกับอันอื่นเยอะเราเอาของเรานี่แหละทำของเรานี่แหละให้มันแบบว่าดีให้มันแบบมีความสุขที่สุดนั่นดีที่สุดละถ้าถามพี่ว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้หรือเมื่อวานนี้อะไรดีกว่ากันพี่อาจจะตอบไม่ได้แต่พี่รู้สึกว่าทุกวันของพี่อ่ะมันดีมันโอเคพี่พอ
ไม่รู้ว่าวันไหนดีดีมากดีน้อยแต่ทุกวันดี
ใช่แต่ว่าทุกวันมันคือมีความสุขถูกต้องนั่นก็นั่นก็พอแล้วครับ
ทุกวันนี้คุณอยากส่งต่อแรงบันดาลใจแบบไหนให้กับคนรอบตัวบ้างคะ
เคยมีความคิดว่าเรามีความคิดของเราคนอื่นมีความคิดของเขาเราเคยมีความคิดว่าบางอย่างที่เขาทำไม่ถูกใจเราอ่ะเราอยากจะพยายามไป educate เขาแนะนำเขาทำนู่นทำนี่แต่บางทีรู้สึกว่าเราไปบอกคนอื่นแต่เขาไม่ต้องการมันเปล่าประโยชน์มากเราปล่อยให้เขาเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นของเราแบบนี้แต่ถ้าเกิดเขาขอความช่วยเหลือเราโอเคเราช่วยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ขอความช่วยเหลือเราก็จะปล่อยเขาไปดูอยู่นะแต่เรา
เรารับฟัง
ใช่เราคิดว่าเราเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอกเราจะรู้สึกอย่างนั้นถ้าเขาไม่ขอคำแนะนำเราอย่าไปยุ่งถ้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือเราไม่ต้องไปยุ่งซึ่งมันดีกับพี่มากเลยนะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่เข้ามาในชีวิตถ้าเรารับมาทุกเรื่องอ่ะเราทุกข์มากแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเรากันออกไปได้ไม่เชิงกันนะแต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องใส่ใจกับมันมากเพราะว่าเจ้าของเรื่องเขาไม่ได้ต้องการให้เราช่วยเขาแค่อาจจะแค่ระบายเราก็รับฟังไว้เราไม่มีอะไรจะไปแนะนำเขาได้เพราะว่านั่นมันคือประสบการณ์ของเขานั่นคือปัญหาของเขาแต่ถ้าเกิดเขาต้องการเมื่อไหร่แล้วมาปรึกษามาขอความช่วยเหลือขออะไรเงี้ยเราให้ได้อยากจะบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่นมาก <laughs> ถ้าเขาไม่ได้ร้องขอเอางี้แล้วกันนะครับคิดว่าเป็นคำแนะนำแล้วกัน educate เปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคิดของเราแบบนี้เราก็อยู่ของเราแบบนี้ได้แล้วเราก็มีความสุขดีเพราะว่าบางทีเราไปช่วยคนอื่นเราคาดหวังว่าเราจะช่วยเขาได้แต่เขาไม่ได้ต้องการเขาก็ไม่เอาไปทำไม่เอาไปปรับปรุงเราก็จะเฟลอยู่ดีว่าบอกไปทำไมไม่ทำวะก็กลับมาเรื่องว่าก็คุณไม่ได้ต้องการนี่หว่าประมาณนี้ครับ
ท้ายที่สุดนี้อยากให้พี่แอนโปรโมทร้านของตัวเองหน่อยค่ะว่าตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนหรือว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับร้าน โอน้อยออกบอร์ดเกมคาเฟ่นะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ชั้นสองเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะครับร้านเราเปิดมาเก้าปีแล้วนะครับแต่ละปีที่ผ่านมาเราก็แบบว่าได้ส่งต่อความสุขให้กับลูกค้านะครับหลายๆระดับนะครับที่จบไปก็มีนะครับแล้วก็มีน้องๆมาใหม่ก็เยอะนะครับก็ถ้าเกิดอยากได้ความสุขความสนุกระหว่างกลุ่มเพื่อนฝูงก็เชิญที่ร้านได้นะครับร้านเราเปิดทุกวันครับตั้งแต่บ่ายสองถึงสองทุ่มนะครับถ้าวันไหนมาเร็วก็สามารถโทรตามได้นะครับเพราะว่าพี่ว่างตลอด เพียงแต่ว่าถ้าเกิดพี่เปิดเร็วน้องๆไม่มาพี่ก็จะเฟลเหมือนกันนะครับก็ยังไงฝากร้านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ